ความรักในวงการฮอลลีวูด ข่าวลือหรือความจริง คุณคงได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ ทอม ครูซ และอนา เดอ อาร์มาส มาบ้างแล้ว แต่ความจริงแล้วมันเป็นอย่างไร วันนี้เราจะไปลึกซึ้งลงไปในข่าวลือเหล่านี้ และพยายามหาคำตอบที่ชัดเจน แต่นี่คือจุดที่ทำให้คนเกิดข้อขัดแย้งข่าวลือเริ่มต้นขึ้น เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมื่อทั้งคู่ถูกจับกล้องกำลังใช้เวลาร่วมกันหลายครั้ง และในเดือนกรกฎาคมภาพหลุดขณะเดินจับมือกันระหว่างทริปพักผ่อนที่รัฐเวอร์มอนต์ทำให้กระแสข่าวความสัมพันธ์ยิ่งร้อนแรง แหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยกับนิตยสาร People ว่านักแสดงสาวจากภาพยนตร์แบลเลรินวัย สามสิบเจ็ด ปียังคง โสดมาพักใหญ่แล้ว แต่ยังติดต่อและมีความสัมพันธ์อันดีกับพระเอกระดับตำนานวัย หกสิบสาม ปีจาก Mission Impossible ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีและทำงานร่วมกันต่อไปแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างทอม ครูซ และอนา เดอ อาร์มาส จะยังคงอยู่ในสถานะเพื่อนสนิทที่ไว้ใจกันมากกว่าจะเป็นคนรัก และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปชีวิตรักของอนา เดอ อาร์มาสมักได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลกความสัมพันธ์ที่เป็นข่าวโด่งดังที่สุดของเธอเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ เมื่ออนาคบหากับเบน แอฟเฟล็กหลังร่วมงานกันในภาพยนตร์ Deep Water แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ยุติลงในปีถัดมาหลังจากเลิกรากับเบน แอฟเฟล็กอนาเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายและมุ่งมั่นกับงานมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือทำไมข่าวลือเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมันเป็นเพียงการสร้างข่าวสารเพื่อดึงดูดความสนใจหรือไม่หรือว่ามันมีความจริงบ้าง เราอาจไม่เคยรู้จักคำตอบแน่ชัดแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการติดตามข่าวสารและพยายามวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นอิสระโดยไม่ให้ความคิดเห็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องอย่าลืมว่าความเป็นจริงอาจไม่เสมอไปกับสิ่งที่เราเห็นดังนั้นการคิดอย่างเปิดกว้างและพิจารณาทุกมุมมองก็เป็นสิ่งสำคัญ คุณคิดยังไงคุณเชื่อว่าข่าวลือเหล่านี้มีความจริงหรือไม่หรือว่าคุณคิดว่ามันเป็นเพียงการสร้างข่าวสารเพื่อดึงดูดความสนใจขอให้คุณแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราสามารถพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้